วันนี้เรามาซ่อมเพลาลอยนะครับ ก็คือการตัดเปลี่ยนปลายเพลาใหม่ ซึ่งปลายเพลาของลูกค้านั้นลูกปืนแตกมาปลายเพลาเสียหายนะครับ เราก็ตัดเปลี่ยนปลายเพลาให้ใหม่นะครับทำแบบมียัดไส้ในนะ แบบนี้ยัดไส้ในนะครับ ก็จะมีเพลาข้างนะครับดูเพลาข้างเมื่อเช้าลูกค้าซื้อไปแล้ว ก็จะมีจานเบรกด้วย ก็ลูกค้าก็บอกว่าดุมเสียก็เปลี่ยนดุมใหม่เลย ดุมสองข้างนะครับ ใช้ดุมใหม่นะฮะสำหรับอะไหล่เพลาลอยนะครับ อู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ต้องการอะไหล่เพลาลอยชิ้นไหนก็บอกเราได้นะครับ วันนี้เราก็มาซ่อมเพลาหนึ่งเส้นนะครับ คันนี้ก็เพลามีปัญหามานะอย่างเช่นเพลาหักเพลาคดเพลางอเพลาแอ่นเพลาร้าวซ่อมเพลาลอยได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรายกเพลาลอยใส่ให้นะครับเพลาลอยก็คือเส้นนี้ เสื้อเพลาเดิมทนไม่ไหวหักนะครับ มีอาการใช้รถแล้วนั่งเพลานะครับ ถ้าเกิดว่าใช้รถแล้วนั่งเพลาเพลาก็หักได้นะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งเพลาลอยให้ใหม่ ใช้เพลาลอยแขน 30 นะฮะล้อจะได้ไม่ออกนะครับ เป็นเพลาลอย หัวสั้น นะฮะ มีเบรกมือนะครับ ใช้เบรกมือได้ โอเค